สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำผสมนะครับ อ่าเป็นยานะครับ ไล่ยุงนะครับ ก็ สูตรนี้นะครับ ไล่ได้ทั้งยุงนะครับ แมลงสาบนะครับ แล้วก็แมลงที่อยู่ตามบ้านต่างๆนะครับ สูตรนี้ได้หมดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเข้าเรื่องนะครับ ก็คือ เราก็จะทำการหักนะครับ ยากันยุงนะครับ ที่เราใช้จุดนะครับ สูตรนี้เหมาะสำหรับท่านที่แพ้ควันนะครับ แล้วก็ สูตรนี้นะครับ จะทำให้เราปลอดภัยนะครับ ในเรื่อง เกิดเพลิงไหม้นะครับ บางครั้ง เรา จุดไว้ลืมนะครับทำให้ไฟไหม้ได้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับ เรานำกระเทียมนะครับ มาตำนะครับ แล้วก็ เทรวมกันลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะไปอย่างไวนะครับ เมื่อเทกระเทียมลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ สูตรนี้รับรองครับ ยุงกระเจิงแน่นะครับ เมื่อเจอสามเกลอนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อใส่น้ำส้มสายชูนะครับ เราก็จะทำการกวนอ่า เพื่อให้น้ำส้มสายชูแล้วก็กระเทียมแล้วก็ยากันยุงนะครับ อ่าจะผสมเข้ากันนะครับ แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องให้เขาละลายนะครับ เราสามารถเอาไปตั้งไว้เลยครับอ่าตามมุมห้องนะครับ หรือ อ่าในโรงรถอะไรจะพวกนี้นะครับ ที่จะมีพวกยุงพวกแมลงสาบนะครับ หรือหนูนะครับ นี่ครับ เราสามารถนำไป วางไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับนำไปวางไว้มุมห้องนะครับ หรือกลางห้องก็ได้นะครับ รับรองครับทั้งยุงทั้งแมลงสาบจะไม่มารบกวนเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ